สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูสาวบ้านนาแชนแนลนะคะ ค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งการเอาตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าไปปลูกนะคะ หญ้าแพงโกล่านะคะ เริ่มจากการตัดเอาพันธุ์เพิ่นก่อน อันนี้เพิ่นจ่งไว้เนาะค่ะ จ่งไว้ไปปลูก เดี๋ยวมันจะพาไปปลูกอยู่ทุ่งนาอีกหม่องหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่เก่าที่ปลูกไว้นะคะ ก็เต็มไฮ่นาไฮ่หนึ่งนะคะ อันนี้พ่อกำลังตัดเอาพันธุ์ไปปลูกนะคะ อันนี้ที่ปลูกไว้ก่อนหน้านี้แล้ว กะทั้งขายค่ะพี่น้อง ทั้งขายทั้งเอาไว้ให้งัวเจ้าของกินนำเนาะค่ะ อันนี้ก็ตัดไปให้งัวกินค่ะ อันนี้แม่ค่ะ แม่มาซอยพ่อปาดนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนเอาไปปลูกอยู่อีกไฮ่นาอีกไฮ่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาพ้อกันค่ะ มาถึงสถานที่ปลูกแล้วนะคะ อันนี้จะปลูกเพิ่มอีกหนึ่งไฮ่นะคะ หญ้ามาใส่รถมาแล้วนะคะ จะมาปลูกเพิ่มไฮ่นี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะขนหญ้าลงรถก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนปลูกเดี๋ยวจะพามาเบิ่งอีกรอบนึงนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังยายหญ้าออกเนาะค่ะ กระจายกระจายออกนะคะ นี่แม่กำลังกระจายออกค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ผู้ขนเพิ่นก็ขนมาไว้ให้เป็นกองเป็นกองเนาะค่ะ น้องชายเพิ่นก็ขนมาไว้ให้เป็นกอง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ แล้วแต่สภาพของพื้นที่ที่แต่ละคนจะปลูกนะคะ บางคนก็จะมีน้ำขังเล็กน้อยนะคะ บางคนก็เป็นดินแบบนี้นะคะ ปลูกในช่วงฝนก็จะดีแน่จักหน่อยนะคะ <laughs> เราก็บ่ได้สูบน้ำใส่ อันนี้ ดินก็ยังชุ่มอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ฝนตกมื้อวาน แต่ว่าตกบ่แฮงดอกค่ะ แต่ถ้ามันมีน้ำขังเล็กน้อย เราก็ยายหญ้าไว้จั่งซี้ แล้วก็บางคนก็อาจจะย่ำ ใส่รถย่ำหรือใส่คนย่ำก็แล้วแต่บางคนเพิ่นจะ แต่ละคนนะคะ แต่ละหลักการของแต่ละคนก็มันบ่หยุดอยู่นิ่งเนาะค่ะ บางคนก็มีวิธีของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เพราะว่ายายหญ้าไว้แล้ว แล้วน้องชายเพิ่นก็จะเอารถมาเหยียบย่ำอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ก็ปล่อยไว้ เดี๋ยวพอนั้นเพิ่นก็จะติดขึ้นมาอย่างสวยงามเหมือนกับสวนที่เราไปเอาหญ้าพันธุ์เพิ่นมานะคะ อาจจะประมาณนี้นะคะ การปลูกหญ้าแพงโกล่าของบ้านเฮา ของบ้านของครูสาวบ้านนานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาก็จะไปซอยแม่เฮ็ด ซอยแม่ย้าย ซอยแม่ขนก่อนเนาะค่ะ ถ้ามัก ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องครูสาวบ้านนาแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ค่ะ อันนี้ก็พามาชมนะคะ ย้ายหญ้าออกเรียบร้อยแล้ว เต็มไฮ่นาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวตอนแลงก็จะเอารถมาปั่นอีกรอบนะคะ ก็เสร็จสิ้นนะคะ ทีนี้ก็ถ้าฝนตกลงมาก็มันก็จะงามเร็วค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ